หัวหน้าเพิ่นว่ามวยงามเอาหายก เอาหายก นั่นเขาขอสามเอาสามสามสาม ฮะ พยายเพิ่มห้องไหน ฝั่งน้ำเงินเนาะ อ้าว ฮะ แดง แดงขาด500เอามา ไอ้ฝ่าไม้เอามา500เป็นฉากละ2,000นี่เอามาให้แน่นี่ เดี๋ยวให้ฟ้าไม้อาจารย์เอามา500เด้อ เจ้าเล่นมุมแดงนี่ นะ นี่พ่อใหญ่นี่ลงแล้ว พ่อใหญ่ลงแล้ว เอามาอีก500พ่อใหญ่ฟ้าไหม โอเคเนาะ4,000เอาหายก พ่อใหญ่ฟ้าไหมเขาขอหายกเด้อ เอา เฮ็ดไป ครับแล้วก็จะส่งด้วยคู่ แก้วมุกดากับเพชรน้องเตย สิทธินาคา คู่นี้5 ยกครับ2 นาทีครับ แดงนี่ฟอร์จูนน้ำเงินนี่เพชรแพรวา ทีมงานสอประหยัดทรัพย์ครับแดงน้ำเงินนี่ทีมงานเกียรติธรรมทร เรายังเหลือคู่มวยให้ได้ชมคู่นี้แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ สองคู่นะครับที่เหลือนี่กลับหมดแล้วนะครับ น้องฟอร์จูนครับ แดงน้ำเงินนี่แพรวาครับ มาข้างหลังนี่โชว์รอยสักครับ น้องแพรวา น่าจะเป็นดอกกุหลาบนะครับ อาจารย์พอเดชช่วยอาจารย์เดี่ยวดำสังเกตด้วยน่าจะเป็นดอกกุหลาบครับรอยสักของน้องแพรวา ใช่ไหม ไม่ใช่อ๋อ สักเอียงเนาะอีนางเนี่ย อาจารย์สมบัติเช็คเบื้องร้อยสักเอียงอีนาง
มังกรมังกร
คู่ต่อไปมียอดไหมครับ มวยหญิงคู่ปิดท้ายครับแก้วมุกดากับ เพชรบัวเตยเพชรน้องเตย เดี๋ยวรอน้ำเงินครับ ทีมงานสอประหยัดทรัพย์ครับทางฝั่งแดง ส่วนน้ำเงินนี้ก็อาจารย์ฟ้าใหม่เกียรติธรรมธรครับนี่จาก อำเภอพายุนี่ครับ ยกสองครับ แดงนี่น้องฟอร์จูนน้ำเงินนี่เพชรแพรวาครับ อาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ วันที่9ใช้เวทีใช้กรรมการชุดนี้ครับที่หนองปิงปอง ยกสองครับ ยกสองครับ จ้องแล้วครับน้องฟอร์จูนจ้องแล้ว จ้องแล้วโอ้ ดูครับมาจะวางแข้งแม่นครับน้องฟอร์จูน ดูในครับดูในดูใน ของเชียร์ ยังมีเยอะครับ หมดยกที่สองครับ ยกต่อไปเป็นยกที่3นะครับคู่นี้ชก5ยกนะครับ แดงนี่น้องฟอร์จูนสอประหยัดทรัพย์เพชรแพรวาเกียรติธรรมทรน้ำเงินครับ 4,000 4,000 ยกที่3ครับ
เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ของมวยหญิงคู่นี้ครับ เป็นนักมวยอย่าห่วงสวยครับ เพชรฟอร์จูนกับน้องแพรวาครับ โอ้ ดูในครับ โอ้โอ้เออ โอ้แข้งนี้ครับ ทางด้านเพชรฟอร์จูนครับ น้องแพรวาก็พยายามตอบโต้เหมือนกันครับ แยกแยกแยก เพชรฟอร์จูนพยายามเสิร์ฟเท้าก้าวเข้าหาครับออกแข้งแล้วก็หมัดซ้ายขวา ออกแข้งอีกครับ ตีตี ตีตี โอ้แข้งดีครับ ดูในครับ เป็นเดินทางมาถึงยก3ครับ เพชรฟอร์จูนแหวเจ็บที่หน้าแข้งแล้วครับ โอ้ย
ผ่านไป3ยกครับ เอาแล้วครับ แดงนี่ทีมงานสอประหยัดทรัพย์ ขุดบ่อล่อปลาแล้วครับ เห็นบ่อแล้ว น้ำเงิน ทีมงานอาจารย์ฟ้าใหม่ครับ ต้องปรับแผนแล้วครับ
คู่ต่อไปครับ เพชรน้องเตยครับ สิทธินาคาครับ ขึ้นรอบนเวทีเลยครับ เป็นคู่สุดท้ายครับคู่ส่งแขกครับ
อีก2ยกที่เหลือครับ มาดูว่าทีมงานสอประหยัดทรัพย์นี่มุมแดงครับน้องฟอร์จูน น้ำเงินเกียรติธรรมทรครับน้องแพรวา คู่นี้ 4,000 นะครับ เชิญอาจารย์พานิชครับ
อยู่ที่หัวจิตหัวใจแล้วครับ ยก4แล้วครับ เพชรฟอร์จูนครับ สืบทางครับโอ้ย ลูกดีครับ
โอ้
โอ้
ย
ขอโทษขอโพยกันแล้วครับลูกนี้
โอ้ย อีนั่งคือโหดแท้ โอ้ย ใส่ละตำรวจไปใส่ตำรวจ ไปใส่ เป็นน้ำคาถาพ่อใหญ่นี่ว่า